สายฝนมิอาจต้านทานพลังแห่งความศรัทธาของบรรดาสาธุชนที่เดินทางมายังศาลเจ้าไต้ฮงกงมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งพลับพลาชัยเพื่อร่วมพิธีเวียนธูปศักดิ์สิทธิ์เนื่องในเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเทพเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลสร้างความเบิกบานใจให้พร้อมรับแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง โดยคุณวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคุณวิรุณเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการคุณสุรพงษ์เตชะหรูวิจิตรกรรมการและรองเลขาธิการและคุณนิพนธ์ลีลสิธรกรรมการพร้อมด้วยผู้ช่วยกรรมการและผู้บริหารมูลนิธิเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครรวมทั้งศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น พิธีเวียนธูปในเทศกาลกินเจเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เพื่อรับพรจากกิ้วอ้วงหกโจ้หรือเทพเจ้าเก้าพระองค์อันเป็นภาคหนึ่งของพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์และพระโพธิสัตว์สองพระองค์ ผู้ร่วมขบวนแห่เวียนธูปสามรอบตั้งจิตอธิษฐานต่อเทพพยดาฟ้าดินขอจงเป็นที่พึ่งขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนนับถือเช่นหลวงปู่ไต้ฮงคุ้มครองประทานพร รอบที่หนึ่งตั้งจิตอธิษฐาน ขออย่าให้เกิดภัยพิบัติใดๆไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แห่งใดในประเทศใดรอบที่สองขอพรแด่บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณและครอบครัว รอบที่สามขอให้ตนเองและครอบครัวประสบความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ขอผู้รับชมวิดีโอชิ้นนี้ร่วมกันรับพรอันประเสริฐส่งต่อความปรารถนาดีไปถึงญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนร่วมโลก บุญบารมีหลวงปู่ไต้ฮงส่งผลให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญตลอดไป